บุกค้นผับดังย่านราชปรารภนักเที่ยวแตกตื่นมั่วยาฉี่ม่วงเพียบ ปปส.บุกค้นผับดังย่านราชปรารภนักเที่ยวต่างชาติและไทยกว่า 100 คนนั่งดื่มเพลิดเพลินมั่วยาเสพติดจับตรวจพบฉี่ม่วง 21 ราย เมื่อเวลา 5 นาฬิกาวันที่ 18 ตุลาคม 68 พันตำรวจตรีสุริยาสิงห์หกมลเลขาธิการปปส.นำกำลังเจ้าหน้าที่ปปส.ปฏิบัติการเชิงรุกร่วมกับตำรวจและทหารกว่า 100 นายบุกเข้าตรวจสอบสถานบันเทิงภายในซอยราชปรารภ 14 เขตราชเทวีกรุงเทพมหานครพบนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติทั้งชายและหญิงรวมกว่า 100 คนกำลังนั่งดื่มอย่างเพลิดเพลินตามจังหวะเสียงเพลงเจ้าหน้าที่จึงสั่งให้หยุดกิจกรรมเพื่อทำการตรวจหาสารเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย สืบเนื่องจากสำนักงานปปส.ได้รับเรื่องร้องเรียนผ่านสายด่วนปปส. 1386 เกี่ยวกับผับดังกล่าวเดิมเป็นโรงแรมม่านรูดเก่าแต่ปัจจุบันปรับปรุงภายในร้านมีดีเจเปิดแผ่นเพลงและเปิดบริการจนถึงเวลา 7 นาฬิกาทุกวันโดยมีกลุ่มลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติมาใช้บริการเพื่อเสพยาเสพติดในร้านดังกล่าว จากการตรวจสอบค้นพบยาเสพติดประเภทโคเคนยาไอยาเคตามีนบรรจุใส่ถุงพลาสติกและแก๊สหัวเราะอีกจำนวนหนึ่งจึงยึดไว้เป็นหลักฐานพร้อมทั้งควบคุมตัวผู้มีพฤติการจำหน่ายยาเสพติดภายในร้านด้วย จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายนักเที่ยวทั้งหมดพบชาวต่างชาติปัสสาวะสีม่วง 11 รายและชาวไทย 10 ราย ทั้งนี้จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ปปส.ทราบว่ามีชายชาวผิวสีและหญิงชาวไทยภรรยา มีพฤติการลักลอบนำยาเสพติดประเภทโคเคนมาจำหน่ายให้กับลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวภายในร้านแห่งนี้เจ้าหน้าที่จึงดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลอนุมัติหมายจับบุคคลดังกล่าวต่อไป พันตำรวจตรีสุริยากล่าวว่าเจ้าหน้าที่ปปส.ได้สืบสวนติดตามผู้ต้องหาชาวต่างชาติรายหนึ่งมีพฤติการลักลอบนำยาเสพติดมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวภายในสถานบันเทิงแห่งนี้จึงขยายผลเข้าตรวจสอบโดยร้านแห่งนี้พบว่าเปิดให้บริการมานานกว่า 1 ปีและยังพบว่ามีลักลอบจำหน่ายยาเสพติดทั้งบุหรี่ไฟฟ้ากัญชาแก๊สหัวเราะอีกด้วยแต่จากการสอบถาม เจ้าของร้านให้การปฏิเสธเกี่ยวข้องกับยาเสพติด พันตำรวจตรีสุริยากล่าวอีกว่านอกจากนี้ยังพบว่าเปิดเกินเวลาตามที่กฎหมายกำหนดเจ้าหน้าที่จะต้องตรวจสอบใบอนุญาตในการเปิดสถานบันเทิงว่าได้รับอนุญาตถูกต้องหรือไม่เบื้องต้นประสานให้ตำรวจสน.ดินแดงทำการสอบสวนเพิ่มเติมเจ้าของร้านว่าเข้าข่ายกระทำผิดข้อหาใดบ้างและให้พิจารณาดำเนินคดีตามพยานหลักฐานต่อไป